สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist วันนี้เรามาเล่น pick a card สั้นๆกันนะ หัวข้อของเปิ้ลคือ หน้าตาความรักของคุณในปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง มีให้เลือก สาม กองนะ เราจะเลือกจากสีคริสตัลก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ หรือจะเลือกจากเลขก็ได้ทั้งสิ้นนะ อธิษฐานถึงตัวเองเนาะ ยังไม่ต้องนึกถึงใครก็ได้ใครโสดก็นึกถึงตัวเอง หรือว่าถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์เราอยากรู้สถานการณ์ความสัมพันธ์กับใครบางคนก็คิดถึงหน้าคนนั้นก็ได้เช่นกันนะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณในปีหน้าหน้าตามันจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม เลือกได้แล้วเราเริ่มกันเลยนะ เปิ้ลยังไม่ได้ดูไพ่ก่อนล่วงหน้าเหมือนกันนะ มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ มา เราเริ่มกันที่กองที่หนึ่งสีเขียวนะ ใครเลือกกองนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ออกมาคือโอเค เจมินาย คนที่คุณดิวดิวอยู่อาจจะมีลักษณะเป็นคนราศีมิถุน หรือตัวคุณเองเป็นคนราศีมิถุน ลัคนามิถุนก็ได้ แปลว่าความสัมพันธ์นะคะ ของคุณนะสถานการณ์จากไพ่ราศีมิถุน คือมันจะมีการติดต่อพูดคุย สื่อสารกันไปมา แต่มันยังเป็นเชิงแบบ เขาเรียกอะไร มันเป็นการปฏิสัมพันธ์ เป็นแนวเชิง connection ถามว่ามันมีความพิเศษไหม มันก็มีความพิเศษได้ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรไปไกลเท่าไหร่ แปลว่าคนที่เข้ามาดูกองนี้คุณอาจจะเป็นคนโสดอยู่ แล้วก็อยู่ในภาวะของการที่ได้เจอเจอผู้คนเนาะ ปีหน้าจะเป็นปีที่คุณได้สื่อสาร ติดต่อสื่อสาร มี connection สังคม แล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสเจอจาก connection เหล่านั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีคนคุย มีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณดิวดิวอยู่เนี่ยมันก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่นะ เปิ้ลไม่เห็นว่ามันขาดไปไหน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลิงก์กับไพ่อื่นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Oracle หรือ Tarot ยังไงบ้าง อ่ะ เราเริ่มจาก Tarot ก่อนละกันเนาะ อ่ะ เมื่อกี้เราเป็นอันนี้แล้วนะ มา Tarot บอกว่า โอ้โห ใบแรก สามดาบ อ่ะ สอง diamond คือสองเหรียญนะคะ แล้วก็แปดถ้วย แล้วก็อัศวินดาบ อ่า แล้วก็ ห้าดาบ โห ทำไมดาบเยอะจัง สถานการณ์ความสัมพันธ์หน้าตาความรักของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะผิดหวังเสียใจมาอยู่เปล่านะตอนนี้เนาะ ถ้าเกิด energy ของคุณไปเจอรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีความงงงผิดหวังเสียใจ ปีหน้าค่ะหน้าตาความสัมพันธ์ของคุณคือมันจะมีการวนอ่ะเราอาจจะไปเจอรักทางไกลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ไกลกันหรือถ้าอยู่ใกล้กันความสัมพันธ์ก็ติดติดดับดับเนาะถ้าเกิดที่ผ่านมาคนที่คุณดิวดิวอยู่คนที่คุณทำให้คุณผิดหวังเสียใจคนที่เป็นรักทางไกลคนที่ความสัมพันธ์มันยังดู อ่าลุ่มลุ่มดอนดอนยังไม่สามารถพัฒนาอะไรได้มันจะมีการวนค่ะสองเหรียญมันหมายความว่ามันยังมีการวนไปวนมานะเห็นไหมเห็นสอง diamond อันนี้ไหมมันยังมีรูป infinity อยู่ในนี้แปลว่ามันมีโอกาสที่มันจะวนไปวนมาและแปดถ้วยมันก็แปลว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแบบนี้ก็ได้แต่มันยังมีการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ได้นะมีห้าดาบด้วยแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าจริงๆก็ได้คือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ลงตัวมีความแตกต่างแต่ว่าก็ตัดกันไม่ขาดวนไปวนมาวนไปวนมาเพราะฉะนั้นเท่าที่เปิ้ลเห็นนะคุณสองคนมีโอกาสที่จะเป็นรักทางไกลเป็นคนเก่าๆเป็นคนที่ความสัมพันธ์ยังติดติดดับๆอยู่ไม่ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงที่เป็นคู่เป็นแฟนแล้วนะเท่าที่เห็นนะมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดหวังเสียใจรักสามเศร้ามามาไปไปติดติดดับดับอ่าถ้าเกิดคุณเป็นคนความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันมันก็จะต้องอยู่ในภาวะของการที่มันผิดหวังเสียใจเนาะความสัมพันธ์อาจจะยังดูมีปัญหาอยู่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์แบบนี้เนาะถ้าเป็นรักสามเศร้าไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือเป็นคนที่มาทีหลังก็ตามมันก็ยังคงพยุงไปอยู่ยังมีความไม่แน่นอนก็แล้วกันเนอะในสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันเลยเป็นเจมินายหรือเป็นไพ่ราศีธาตุลมแล้วก็มีการสื่อสารเปิ้ลถึงบอกว่าโอเคมันอาจจะถ้าคุณเป็นคนโสดมีคนเข้ามาคนอื่นนะคุณก็จะมองว่าติดต่อสัมพันธ์ในเชิงเป็นเพื่อนเป็นฝูงพูดคุยกันไปแต่ก็ยังไม่ได้สานสัมพันธ์กับใครแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณมีคนดิวๆอยู่เนี่ยซึ่งจากไพ่มันค่อนข้างชัดว่าคุณอาจจะเจอคนคนนี้อยู่แล้วนะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอาจจะอยากตัดใจแต่ตัดไม่ได้หรือว่าโอเคมันเหมือนจะหายไปอยู่ๆในปีหน้ามันก็มีการกลับมาพูดคุยวนเวียนทั้งที่ถามว่าความสัมพันธ์มันเห็นไหมว่ามันจะสามารถพัฒนาได้ไหมก็ต้องบอกเขาว่ามันอาจจะยังไม่ได้เห็นเนาะว่าจะพัฒนาอะไรยังไงได้แต่มันจะมีการติดต่อสื่อสารค่ะปีหน้าถ้าคุณรอคอยใครอยู่มันยังมีการพูดคุยกับคนเก่าๆคนคนนี้อยู่นะไม่ได้เห็นว่าขาดแต่เห็นว่าปัญหาก็ยังไม่จบแปลว่ามันก็จะเป็นอีกปีนึงค่ะที่มันยังคงยืดเยื้อยาวนานสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะก็เป็นกำลังใจให้ถ้าคุณไม่ชอบหรือคุณไม่ต้องการ energy แบบนี้เนาะซึ่งมันก็ห้ามไม่ได้เพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ถ้าเราไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้แล้วเราอาจจำเป็นจะต้อง move on ให้ได้เนาะซึ่งก็เป็นกำลังใจให้ละกันถ้าเกิดคุณ move on ได้คุณก็อาจจะเป็นช่วงในการพัก energy แล้วก็อาจจะไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครจริงจังอาจจะไม่ใช่ปีหน้าเนาะอาจจะต้องรอเวลาเพื่อเยียวยาตัวเองก่อนอะไรแบบนี้แต่เท่าที่เปิ้ลเห็นอะ energy มันไม่ค่อยขาดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะยังได้สื่อสารพูดคุยสานสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะหรืออาจจะเป็นออนไลน์ได้เห็นหน้าค่าตาได้รู้จักมักคุ้นอาจจะได้เห็นความเป็นไปของกันและกันอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้มันก็เลยยังดูมีความตัดไม่ขาดนะอันนี้คือ energy หน้าตาความรักของคุณในปีหน้าว่าจะเป็นแบบนี้ต่อมาเรามาดู Romance Angel ค่ะว่า energy ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะมีสามใบ Attraction Healing Family Issue แล้วก็ Deception โหสอดคล้องมากๆเลย มีโอกาสสูงมากว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นรักสามเศร้าจริงๆ คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีคู่มีแฟนแล้วก็ได้ มันก็เลยคาราคาซัง ไม่รู้จะทำยังไงดี แต่คุณสองคนดึงดูดกันนะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคู่มีแฟนอะตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีแฟน แล้วคุณก็อยู่ไปในภาวะของรักสามเศร้า ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองต้องเลือก หรือว่าคู่เราต้องเลือกเนาะ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ยังปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้เนาะ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความดึงดูดกัน ซึ่งหลักๆอะเปิ้ลมองว่า โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วแฟนนอกใจไปมีคนอื่นอะก็มีเหมือนกันเนาะ มันก็เป็นไปได้ทุกเคสเลย แต่ว่า energy มันคือมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าตัวคุณเป็นคนโสดก็จะเข้าไปในความสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว หรือถ้าตัวคุณเองมีคู่มีแฟนแล้ว มันก็อาจจะเป็นฝั่งคุณที่มีปัญหารักสามเศร้า หรืออาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ ซึ่ง deception อ่ะมันยังมีความคาราคาซังอยู่เนาะ มันยังมีความแก้ไม่ตกเนาะ แล้วมันก็มีแรงดึงดูดอยู่ตรงนั้นเนาะ ไอคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามอ่ะ มันยังมีความผูกติด มันยังมีความตัดไม่ขาดในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น energy มันค่อนข้างจะลิงก์กันหมดเลยเนาะว่า แปลว่าในปีหน้าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังอยู่ในรูปแบบนี้ ถ้าเกิดใครที่บอกโสดสนิท energy คือไม่ได้มีคนเก่าๆ ไม่ได้วนเวียน แปลว่าถ้าคุณตัดขาดนะ ปีหน้าคนที่เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่คุณ ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนากับเขา ถ้าคุณโสดสนิทนะ เพราะคุณยังผูกพันกับเรื่องราวเก่าๆ คุณยังเคลียร์ปัญหาเดิมไม่จบ อ่ะอาจจะเป็นแฟนเก่าความรู้สึกในใจหรือใดๆก็ได้ นึกออกปะแปลว่ามันเป็นการโสดที่เรายังโสดไม่ค่อยสนิทใจเท่าไหร่ โสดแบบไม่ได้พร้อมจะมีคนใหม่อะไรแบบเนี้ย energy มันก็เลยยังผูกพันกับไอ้คนเดิมๆ อะไรประมาณนี้อยู่นะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ให้ ปีหน้าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกันนะ ไม่ฟังแล้วห่อเหี่ยวโอ๊ยตายแล้วฉันยังพันธนาการอยู่กับคนเก่าอยู่หรออะไรอย่างงี้เนาะก็อ่ะเราเลือกได้ค่ะว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงนะอยู่ที่เรานะคะ เราก็เลือกเองได้ อันนี้เป็น energy โดยรวม ถ้าคุณไม่ได้ต้องการ energy คนเก่าๆอะไรแบบนี้ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะอ่ะนี่คือดวงของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะจ๊ะ มา มาขออนุญาตเก็บก่อน ต่อมาคนที่เลือกกองที่สองนะคะ สีฟ้าอันนี้อ่ะสีน้ำเงินกระกระอันนี้เรามาดูกันค่ะว่า energy จะเป็นยังไงนะกองที่สองไพ่บอกว่า Cancer ราศีกรกฎอาจจะเป็นคุณราศีกรกฎหรือเขาคนที่คุณต้องดิวด้วยเป็นคนราศีกรกฎก็ได้ ดูเป็นคนที่มีความเป็น Family Man ดูเป็นแม่ศรีเรือน ดูเป็นคนรักครอบครัวเนอะอะไรอย่างนี้เนอะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลบ้านก็ได้ อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานกรุงเทพอยู่กรุงเทพไปทำงานต่างจังหวัด หรืออาจจะแบบเป็นรักทางไกลก็ได้นึกออกปะเป็นคนที่ต้องดิวกันแบบออนไลน์ เป็นคนต่างชาติอยู่คนละจังหวัดอ่ะได้ทั้งสิ้นเนอะสำหรับ Cancer นะเปิ้ลมองว่า มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เราใช้ อารมณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากเนอะแล้วเราก็ใช้ sense ในการดิวกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะเป็นคนที่เป็นแม่ศรีเรือนเป็น Family Man รักครอบครัวอะแบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใบนี้มันจะเข้ากับไพ่ของเรายังไงบ้างเรามาเริ่มกันที่ทาโร่ก่อนเนอะว่าหน้าตาความรักของคุณจะเป็นยังไงหรือบางคนอะถ้าโสดอยู่คือปีหน้าเรารู้สึกว่าเราอยากแต่งงานแล้วอะเอออยากมีครอบครัวแล้วอยากเจอเนื้อคู่แล้วอะอยากมีภาพฝันอยากแต่งงานแล้วประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าไพ่ Cancer เป็นไพ่ของการอยากสร้างครอบครัวก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาโร่จะว่ายังไง High Priestess ค่ะเห็นไหมเป็นไพ่ Intuition จริงๆคุณใช้ sense ค่อนข้างเยอะใช้ feeling ค่อนข้างเยอะในการดิวความรักความสัมพันธ์นะโอเค อันนี้อะไรเอ่ยเก้าถ้วยอ่าเก้าถ้วยหรือเก้า heart นะคะ King ถือถ้วยโอ้โหถ้วยเยอะมาก ถ้วยเยอะมาก อัศวินเหรียญนะคะแล้วก็ The Moon อะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังมีความสัมพันธ์ในเชิงที่ ยังดูพัฒนาไม่ได้นะต้องบอกงี้ถ้าเกิดใครโสดอยู่อย่างที่เปิ้ลบอกคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีครอบครัวคุณอยากสร้างครอบครัวละคุณอยากมีคนที่ใช่จริงๆแต่คุณก็มีความไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ที่คุณจะไปเจอเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาได้ไหมเพราะว่าเขาอาจจะดูกลุ้มกลิ่มดูเจ้าชู้ดูแบบ อ่าดูยังไม่เห็นทิศทางว่าจะพัฒนายังไงคือคุยกับเราก็ดีนะเป็นคนที่คุณรักนะแต่ว่าเขาดูอาจจะเป็นคนที่ดูกลุ้มกลิ่มอาจจะดูเป็นคนที่ ยังไม่ได้จะอยากพร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอ่ะบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มี choice มีตัวเลือกทางเลือกเนาะเก้าถ้วยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูกรุ้มกริ่มเจ้าชู้มี choice มีตัวเลือกได้แล้วเขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์กับคุณหรือตัวเราเองก็ได้นะที่เจ้าชู้กรุ้มกริ่มและยังไม่แน่ใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะแต่มีคิงถือถ้วยกับเก้าถ้วยขึ้นมามันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปดีลกับคนที่คุณไม่แน่ใจค่ะว่าเขาอ่ะมีแฟนแล้วไหมอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นให้ดูดีๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามตอนนี้คุณเจอหรือยังหรือจะไปเจอปีหน้าก็ตามความหมายหมายความว่าให้ดูดีๆว่าคนคนนี้เขาจะดูมี skill ในเรื่องของ take care ดูแลห่วงใยนะ King ถือถ้วยก็เป็นคนที่มีความอบอุ่น Family Man มีความแบบสุภาพมีความโรแมนติกอะไรแบบนี้เนาะอันนี้คือสถานการณ์ที่เขาแสดงกับคุณแปลว่าอาจจะมีความ คือเวลาดีลกันคือมันดีเนาะแต่สถานภาพความสัมพันธ์มันดูไม่คืบหน้าอาจจะดูคลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วเราก็เลยอาจจะมีความกังวลค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนแบบนี้ก็ได้เปิ้ลยังไม่เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปในเชิงที่มากขึ้นจนไปถึงครอบครัวถ้าตอนนี้คุณกับเขายังไม่เป็นอะไรกันหรือยังไม่เจอกันนะคุณเจอกันคุณจะรู้สึกว่าคนนี้ใช่เลยคนนี้แบบตรงสเปคคุณเลยดูเป็นแบบว่าโอปป้าเกาหลีอะดูแล take care ห่วงใย ดูดี แต่เขาก็จะดูมีความกรุ้มกริ่มเนาะแล้วก็ดูเป็นคนนิ่งๆ ในเชิงที่ความสัมพันธ์ก็ดูไม่ได้เห็นอยากจะรีบพัฒนา เพราะฉะนั้น High Priestess กับ The Moon ขึ้นมา มันก็เลยทำให้คุณมีความกังวลไม่สบายใจ มีความนอยค่อนข้างเยอะ แต่เปิ้ลเชื่อว่าคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกชอบมากๆเนาะมันเลยมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังคงไปต่อได้นะ ในปีหน้าเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณเจอแล้วมันก็จะ continue ความสัมพันธ์ค่ะ แต่แค่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจ เป็นคู่เป็นแฟนอะความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาไปไกลมาก มันยังเป็นคนคุยสถานะมันยังคงเป็นแบบ เราเป็นอะไรกันนะยังอื่นๆงงๆอะไรเงี้ยอ่ะเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วในปีหน้าเปิ้ลคิดว่ามันเป็นเรื่อง emotional ของคุณเนาะที่ผ่านมาแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์กรุ้มกริ่มต่างๆ นานา แล้วเขาอาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกระแวงมาก่อนก็ได้ว่าเขาแบบไปแอบคุยกับคนโน้นคนนี้คนนั้นแล้วทำให้คุณมีความไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นในปีหน้าคุณจะ continue อารมณ์นี้ไป คือมีความแบบกังวลไม่สบายใจ เปิ้ลแนะนำนะว่าถ้าเกิดคุณไม่สบายใจอะไรขอให้คุณเปิดใจพูดคุยกับเขาแต่อย่า emotional อย่า drama queen เพราะว่าพลังงาน High Priestess กับ The Moon อะบางทีมันเป็นความคิดเยอะคิดมากจนเกินไป มันอาจจะเป็นผลมาจากการที่เราเคยจับได้ อาจจะเป็นผลจากการที่เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะไรประมาณนี้ แต่อยากให้คุณปล่อยวางให้อภัย แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้มีอะไรจริงจังอย่าระแวงล่วงหน้า เพราะว่าคนที่ไม่สบายใจหรือจะเป็นทุกข์คือคุณนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าความรักมันจะมีปัญหาอะไรไหมเปิ้ลมองว่าคุณจะมีความกังวลไม่สบายใจระแวง แต่ความสัมพันธ์จะยังคงอยู่ เพราะว่า Cancer คือคนที่รักครอบครัวค่ะ คุณจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปต่อนะยังมีความมั่นคงยังไปเรื่อยๆอยู่ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ แต่คุณจะมีความไม่สบายใจระแวงกังวล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปิ้ลจะแนะนำก็คือ เราอาจจะต้องให้อภัยจริง ๆ ปล่อยวางให้ได้จริง ๆ และถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะ การที่เราทุกข์หรือว่าระแวงจนเกินไปอ่ะมันไม่ใช่เขาที่ทุกข์คนเดียวนะ แต่เป็นเรามากกว่าที่จะมีความทุกข์แล้วมันก็จะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่านอยจนเกินไปนะนี่คือ energy ของคนที่เลือกกองนี้นะ คือถ้าไม่มีแฟนยังโสดหรือมีคนคุยความสัมพันธ์ก็อาจจะยังคลุมเครือยังงงๆอยู่ แต่ว่าไปต่อได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนมีคู่เนี่ยอาจจะด้วยความกรุ้มกริ่มอะไรของเขา มันทำให้คุณมีความหวาดระแวงความสัมพันธ์นะ ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความน้อยความดราม่าอะไรของคุณให้เยอะไว้นะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังคงไปต่อในปีหน้านะคะ ต่อมาเรามาดู Romance Angel บ้างว่า Energy ความรักในปีหน้าของคุณจะเป็นยังไงบ้าง Forgiving and learning นี่ไง ถ้าคุณเป็นแฟนกันอะบางทีมันมีเรื่องไม่ถูกใจ มีเรื่องผิดหวังเสียใจ หรือทำอะไรผิดพลาด ต้องให้อภัย ให้อภัยทั้งเขาและให้อภัยทั้งตัวเอง เพราะไม่งั้นคุณจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์เนาะ คือมันไปต่อแหละ แต่ไปต่อแบบมีความสุขกับไปต่อแบบไม่มีความสุขคุณจะเลือกแบบไหนนะคะ trust ความไว้วางใจสำคัญมาก ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดหรือคุณทำผิดพลาดอะไรยังไงมานะ ถ้าเราไม่สามารถไว้ใจกันได้อะมันก็จะมีความหวาดระแวงและจะไม่มีความสุข แนะนำให้ให้อภัยทั้งเขาและคุณ แล้วก็เชื่อใจสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ keep an open mind ค่ะ เปิดใจยอมรับนะ ถ้าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ขอให้คุณเปิดใจให้อภัยมันถึงจะไปต่อได้นะ ขออภัยในเล็บด้วยนะ เห็นเล็บตัวเองก็คือไม่ไหว อันนี้หลานท้าให้จะมีความเละนิดนึง จะมีความแย่งซีนเล็กๆนะ อันนี้ขออภัยพยายามหุบนิ้วนะ จะได้คอนอ่าเขาเรียกนะ concentrate ที่คำทำนายนะคะ แปลว่าถ้าความสัมพันธ์มีปัญหาขอให้คุณเชื่อใจและเปิดใจแล้วคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นก็แล้วกันเนาะ ส่วนคนที่เป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะหรือว่าเพิ่งเข้ามาสานสัมพันธ์กันอะอย่าไปกลัวความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณไว้ใจได้คุณให้อภัยตัวเอง คุณเปิดใจคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ แต่แค่ว่ามันอาจจะต้องช้าๆนิดหนึ่งเนอะมันจะไม่สามารถปูดปาหรือเป็นแฟนกันได้อย่างรวดเร็ว ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วคุณจะค่อยๆมั่นใจและไว้วางใจในความสัมพันธ์นี้ได้มากขึ้นนะคะ Energy ไม่แย่นะเปิ้ลมองว่าโอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะจ๊ะอะต่อมาคนที่เลือกกองสุดท้ายนะ หินสีออกแบบเทาๆแดงๆหม่นหม่นชมพูชมพูไม่รู้จะเรียกว่าสีอะไรนะ มาดูกันว่าคนที่เลือกกองนี้ค่ะหน้าตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรใบแรกไพซีสราศีมีนมีความเพ้อฝัน มีความฟุ้ง มีจินตนาการไอเดียค่อนข้างเยอะคุณอาจจะแบบเขาเรียกนะคิดฝันถึงสเปคของคุณอะชายในฝันหญิงในฝันของคุณคู่ของคุณจะต้องมีลักษณะหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงเนาะแล้วก็อาจจะมีความติดติดนิดหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ดู artist เป็นคนที่ชอบดนตรีศิลปะความงามแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่ดีลกับคุณในช่วงปีหน้าก็เป็นไปได้นะ เป็นคนราศีมีนลัคนามีนจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณ ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง คือมันมีความ enjoy นะมีความสุขแล้วก็ ใจดีอ่ะเออคนราศีมีนจะเป็นคนที่มีความใจดี ละมุนละไมเมตตากรุณาเหนือประมาณอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราดูค่ะว่าใบนี้จะลิงก์กับสถานการณ์หน้าตาความรักของคุณยังไงบ้าง เรามาดูที่ทาโร่ก่อน มาทาโร่บอกว่าเด็กถือถ้วยตายแล้วมาเลยถ้วยนะ Five of Diamond นะคะ แล้วก็ สิบไม้ อันนี้เป็นสิบไม้นะ Diamond นี่คือเหรียญนะคะห้าเหรียญนะสิบไม้นะ แล้วก็สี่เหรียญนะ แล้วก็ สองดาบ อ่า โอเค อ่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์หน้าตาความรักของคนที่เลือกกองสุดท้ายนะ ก็ต้องบอกเขาว่า โอเค คุณอาจจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบทักทายได้นะ เด็กถือถ้วยคือมันมีอยู่แล้วแหละนะ ที่คนละมุนละไมที่เข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่มันจะได้พัฒนาอะไรไปไหนไหมนะ ก็ต้องบอกว่าสิบไม้กับห้าเหรียญแล้วก็สี่เหรียญเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์ ถ้าตอนนี้คุณโสดอยู่ นะความสัมพันธ์ที่เข้ามามันจะทำให้คุณไม่แน่ใจว่าควรจะพัฒนาดีไหมเขาอาจจะเป็นเด็กกว่าเราอาจจะมีความแตกต่างอาจจะมีความที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันดูไปด้วยกันได้ยากอาจจะแบบฐานะการเงินอายุตำแหน่งอะไรต่างๆแล้วมันดูมีความยากลำบากในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้อันนั้นเป็นที่หนึ่งนะหรือสองคือคุณมีความแตกต่างกันเยอะเนาะไพ่สองดาบขึ้นมามันมีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้เนาะว่ามันจะไปกันรอดไหมเขารักเราไหมความสัมพันธ์มันจะยั่งยืนไหมหรือนิสัยใจคอของคุณอะมันมีความแตกต่างกันเยอะแบบนี้ก็เป็นไปได้และเราก็อาจจะมีความไม่แน่ใจค่ะว่าควรจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนดีมีความสับสนในตัวเองค่อนข้างเยอะเนอะว่าเอ๊ะเราจะอยากมีหรือไม่อยากมีและถ้ามันมีคนเข้ามาเราควรจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาเราก็มีความหวงแหนความโสดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีแล้วมันจะดีจริงๆไหมหรือมาแล้วเป็นภาระหรือไม่มีมันจะมีความสุขมากกว่าอะไรเงี้ยคุณจะมีความสับสนในตัวเองค่อนข้างเยอะมันจะไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นนะว่าอยากจะมีมากๆเพราะฉะนั้นใครที่มีคนเข้ามาแจกขนมจีบมาพูดคุยคุณจะยังมีความสับสนขัดแย้งแบบนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณจะยังคงโสดต่อไปค่ะบวกกับในเรื่องของการเงินการงานด้วยที่บางคนอาจจะมีปัญหาคือเฮ้ยการเงินยังติดขัดอยู่เลยอ่ะงานก็ลำบากภาระความรับผิดชอบก็เยอะก็ยังไม่พร้อมจริงๆที่จะมีความรักความสัมพันธ์แบบจริงจังอ่ะบางคนรู้สึกว่าถ้าเกิดมีแฟนมันเป็นภาระเนอะเราต้องรับผิดชอบเราต้องดูแลเลี้ยงดูในขณะที่ตัวเองยังดูแลตัวเองไม่พร้อมเลยอ่ะยังดูมีภาระยังดูแลตัวเองไม่ดีเลยเงินยังชักหน้าไม่ถึงหลังเลยการงานยังไม่โอเคเลยยังมีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องต้องดูแลอยู่เลยอาจจะไปคิดเรื่องความรักมันก็อาจจะยากลำบากแบบนี้ก็ได้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าด้วยภาระหน้าที่งานการเงินต่างๆที่ยังไม่เสถียรก็เลยทำให้ยังไม่อยากจะคิดในเรื่องของความรักแม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็ตามก็รู้สึกว่าไม่พร้อมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ในเร็ววันหรือว่าในปีหน้าเนาะแต่ถ้าคนที่บอกว่าเออไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงานเลยมีความรู้สึกแบบรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามามันก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นคือคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีความไม่เท่ากับคุณเนาะอย่างที่บอกคือเด็กกว่าหน้าที่การงานต่ำต้อยกว่าการเงินแย่กว่าแล้วเราก็อาจจะต้องมานั่งคิดว่าเออคนเนี้ยคบกันแล้วจะรอดไหมมันจะเข้ากันได้ไหมหรือนิสัยใจคอมันมีความแตกต่างกันเยอะเราควรจะคบกับคนนี้ไหมหรือจริงๆแล้วเราอยากมีแฟนไหมใดๆก็ตามที่มันทำให้คุณสับสนกังวลใจเนาะแล้วพอเป็นไพ่ไพซิสหรือราศีมีนเนี่ยมันเป็นไพ่ของธาตุน้ำซึ่งมีความไม่แน่ใจมีความโลเลค่อนข้างเยอะคือถามว่าดีไหมรู้สึกดีไหมที่มีคนเข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์แจกขนมจีบเปิ้ลมองว่าคุณรู้สึกดีแต่พอเราคิดแบบเป็นตรรกะเนอะคิดตามความเป็นจริงว่าแล้วบนความเป็นจริงเนี่ยมันจะไปกันรอดไหมมันก็อาจจะทำให้คุณมีความโลเลลังเลเป็นไปได้นะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าคุณโสดนะตอนนี้ หรือตอนนี้คุยคุยกันอยู่เนี่ยปีหน้ามันอาจจะยังไม่พัฒนาแต่ถามว่าคุณให้โอกาสไหมเปิ้ลมองว่าก็ให้โอกาสแต่แค่ว่าไม่รีบเนาะเพราะว่ามีปัญหาหลากหลายตามที่เปิ้ลได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็เลยไม่ได้พัฒนานะแต่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วสิ่งที่จะหน้าตาที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเงินนะมีภาระความรับผิดชอบเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาพคล่องในครอบครัวด้วยหลายๆคนนะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเนี่ยมาจากการเงินหลายคู่หลายคนมากๆเลยอาจจะเป็นการใช้เงินของเรากับคู่ที่มีความแตกต่างกันหรือมันอาจจะมีบุคคลอื่นเนาะที่เข้ามาหยิบยืมมีแบบปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินของเราเป็นไปได้หรือบางคนพอสร้างครอบครัวบังเอิญก็แบบมีบุตรมีลูกเนาะแล้วก็มีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเราก็จะไปเครียดในเรื่องของภาระความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินการงานต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะ มีความยังมีความรักกันอยู่นะแต่ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอื่นๆอ่ะมันก็เลยทำให้อาจจะมีความขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ได้บ้างแต่ถามว่ายังไปต่อไหมคุณยังแบกภาระแล้วก็ยังแบกความรับผิดชอบนี้ไปต่ออย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคนมีคู่มันอาจจะมันมีความรักนะแต่ว่ามันมีมาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการพยายามหาเงินอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือบางคนก็จะมีปัญหาทะเลาะกันในเรื่องของการเงิน ทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นอันนี้ระมัดระวังให้ดีคุยกันให้เคลียร์ว่า ถ้ามีปัญหาการเงินหรือว่าจะต้องมีอะไรในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแนะนำให้ปรึกษาหารือกันอย่าทำอะไรโดยพลการแล้วไม่ปรึกษาอีกคนหนึ่งมันจะเป็นปัญหาและทะเลาะเบาะแว้งกันได้เพราะวิธีคิดในเรื่องการเงินของคุณสองคนอาจจะไม่เหมือนกันคนนึงใช้เงินเก่งอีกคนนึงอยากเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยใดๆทั้งสิ้นหรือคนนึงแบบแอบเอาเงินไปให้ที่บ้านยืมอีกคนนึงไม่โอเคเพราะหาเงินมายากอะไรอย่างเงี้ย ใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ต้องใช้ในเรื่องของการเงินขอให้คุณเปิดใจพูดคุยกันแล้วหารือกันคุณจะลดปัญหาในเรื่องนี้ลงนะคะให้ความสัมพันธ์มันโอเคขึ้นอันนี้สำหรับคนมีคู่ส่วนคนที่เป็นคนคุยหรือว่าเพิ่งโสดอยู่เนี่ยอย่างที่บอกแหละมันจะมีเข้ามาให้คุณกระชุ่มกระชวยแต่ว่าคุณจะยังรู้สึกว่ามันยากลำบากในการจะพัฒนาความสัมพันธ์ในปีหน้านี้นะคะ Energy ประมาณนี้เรามาดู Romance Angel บ้างว่าจะบอกอะไรจะสอดคล้องกันไหมนะ Wedding อ่าถ้าคุณแต่งงานอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการแต่งงานเนอะพอแต่งเสร็จมันก็จะมีภาระความรับผิดชอบอะไรต่างๆเกี่ยวข้องกับการเงินถูกไหมบางคนก็ในความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนจะมีปัญหาในเชิงที่เออคบกันมานานแล้วแต่งเถอะอีกคนนึงแบบอย่าเพิ่งแต่งเลยยังไม่มีเงินเป็นไปได้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณจะขัดแย้งกันเนื่องจากการเงินนะเพราะฉะนั้นคนนึงอยากแต่งคนนึงไม่อยากแต่งเนื่องจากว่าการแต่งงานมันใช้เงินเยอะเป็นไปได้อ่ามี passion ต่อกันแล้วก็ past life relationship ค่ะแปลว่าคุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกมีความลุ่มหลงมีความชอบถึงบอกว่าคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบมีความสุขจังเลยแต่ จริงๆแล้วพอเราคิดด้วยสมองอะมันมีความแตกต่างกันเยอะที่มันอาจจะไปรอดหรือไปไม่รอดก็ได้มันเลยทำให้คุณลังเลเนาะแต่เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขเนาะมีความกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยบางคนอาจจะเจอเด็กอ่าได้กินเด็กอะไรแบบนี้ก็ได้นะ past life relationship ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่บอกว่าคุณอาจจะมีความผูกพันกับคนคนนี้เนาะในเชิงอดีตชาติได้ราศีมีนก็เป็นไพ่อดีตชาติคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณเป็น soulmate ของคุณหรือพอเจอกันปุ๊บแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมมันมีความผูกพันกันจังเลยถึงแม้ว่าในความเป็นจริงมันมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะก็เป็นไปได้ถ้าเป็นคนคุยหรือเป็นคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกสนิทใจกับเขาได้ง่ายเนาะแต่ว่าโอเคมันพัฒนาได้ยากลำบากในขณะที่คนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วว่าคุณเป็นคู่กันอยู่แล้วค่ะมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหากันบ้างไอ้คำว่า past life relationship อะมันไม่ได้แปลว่าเนื้อคู่ในเชิงที่จะแบบมีความสุขอย่างเดียวนะอะไรใดๆก็ตามที่คุณสองคนเคยเจอกันมาก่อนอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้อาจจะเป็นคู่อาบุญคู่บารมีคู่ส่งเสริม soulmate twinflame ได้ทั้งสิ้นเนาะแต่เขาแค่บอกว่าคุณสองคนอะมีความผูกพันกันมาเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่คุณสองคนจะมาเป็นคู่กันเนาะต้องร่วมกันแก้ปัญหาจับมือกันไปเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณจะเลิกกันหรอกเนาะก็จะแบกกันไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกรณีเป็นคู่กันแต่ถ้าเกิดคุณโสดหรือคุณมีคนคุยเนี่ยคุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมัน spark จังเลยฉันชอบคนนี้จังเลยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ให้คุณคิดดีๆให้หนักแน่นเพราะว่าในข้อเท็จจริงแล้วอ่ะมันมี conflict ค่อนข้างเยอะอืมอย่างที่บอกพอเปิ้ลเห็นจากไพ่แปลว่านิสัยต่างกันอ่ะมันอาจจะปรับจูนได้เราอาจจะต้องวิเคราะห์เนอะว่าไอ้สิ่งที่มันมีความแตกต่างกันนะมันมันมีเหตุผลหรือมันมีทางออกไหมในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนอะว่าแบบนิสัยต่างกันอ่ะมันอาจจะปรับตัวได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องฐานะการเงินเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่แตกต่างกันอายุที่ต่างกันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ไหมหมายถึงว่ามันจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไหมแล้วเราค่อยพิจารณาว่าจะไปต่อหรือไม่อย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกล้วนๆอย่าใช้แบบฉันรักเขาอะไรแบบนี้ฉันใช้แค่อารมณ์ความมี passion กับเขาแล้วรีบพัฒนาสานสัมพันธ์เพราะว่าปัญหารอคุณมีอีกเยอะนะอันนี้คือหน้าไพ่ของคนที่เลือกกองที่สามประมาณนี้แล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่องของเปิ้ลนะคะอันนี้เป็นคลิปสำหรับพวกคุณนะคะยังไงฝากกดไลค์นะกดติดตามช่องกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย